Fenghua No.3 การ์ดจอรุ่นใหม่จากจีนที่อาจเปลี่ยนเกมในวงการ AI การเปิดตัวการ์ดจอ Fenghua No.3 โดยบริษัท Innosilicon Technology จากจีน ถือเป็นก้าวสำคัญในวงการเทคโนโลยีกราฟิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานด้านปัญญาประดิษฐ์ AI และการเล่นเกมการ์ดจอนี้เป็นรุ่นที่ 3 ในซีรีส์เฟงฮัว ซึ่งแปลว่า แฟนตาซี หลังจากที่รุ่นก่อนหน้านี้อย่าง No 1 และ No 2 ไม่สามารถสร้างความตื่นเต้นในตลาดได้มาก นักแต่การเปิดตัวครั้งนี้ Innosilicon ยืนยันว่ามีการพัฒนาที่สำคัญและแตกต่างออกไปอย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ สิ่งที่ทำให้ Fenghua No.3 น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมจาก PowerIP ของ Imagination Technology มาเป็น RISC-V แบบ Open Source ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจ และอาจส่งผลดีต่อการพัฒนาในอนาคต โดยมีการอ้างอิงถึงโครงการ V3 ของ OpenCore Institute ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ รองรับ CUDA และ Ray Tracing หนึ่งในจุดเด่นที่น่าสนใจคือ Fenghua No.3 อ้างว่าสามารถทำงานร่วมกับ CUDA ของ NVIDIA ได้ ซึ่งหากเป็นจริงจะทำให้การใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์และเครื่องมือด้าน AI ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับ CUDA เป็นไปได้อย่างราบรื่นนอกจากนี้การ์ดจอยังรองรับ API สมัยใหม่อย่างครบถ้วนเช่น DirectX 12 Vulkan 1.2 และ OpenGL 4.6 พร้อมกับการสนับสนุน Ray Tracing ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้การเล่นเกมมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นในงานเปิดตัวมีการสาธิตการเล่นเกมชื่อดังอย่าง Tomb Raider Delta Force และ Valorant ซึ่งแม้ว่าจะมีรายงาน ว่าการเล่นลื่นไหลแต่ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการตั้งค่ากราฟิกความละเอียดและ frame rate ที่แท้จริง หน่วยความจำ HBM ขนาด 112 GB อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือ Fenghua No.3 มาพร้อมกับหน่วยความจำ HBM ขนาดมหาศาลถึง 112 GB ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่มากกว่าการ์ดจอทั่วไปหลายเท่า ทำให้การ์ดจอนี้ถูกวางตำแหน่งเป็นการ์ดจอที่มีความสามารถหลากหลาย All FUNCTION GPU Innosilicon อ้างว่าการ์ดจอใบเดียว สามารถรันโมเดล LLM ขนาด 32B และ 72B ได้ และถ้าหากนำการ์ดจอ 8 ใบมาต่อรวมกัน ก็สามารถทำงานกับโมเดลขนาดยักษ์ย้ายระดับ 671B และ 685B ได้ทันที โดยรองรับโมเดล AI ยอดนิยมอย่าง DeepSeek V3 R1 V3 1 รวมถึง Qwen 2.5 และ Qwen 3 อย่างเต็มที่ การใช้งานในอุตสาหกรรมและกราฟิก นอกจากการเล่นเกมและ AI แล้ว Innosilicon ยังโปรโมทว่า Fenghua No.3 เป็นการ์ดจอที่เหมาะสำหรับงาน CAD การประมวลผลทางวิทยาศาสตร์ การถ่ายภาพทางการแพทย์และการทำงานวิดีโอระดับมืออาชีพการ์ดจอนี้ยังเป็นการ์ดจอจีนตัวแรกที่รองรับ YUV4CC Format ซึ่งให้ความละเอียดสีสูงสุด เหมาะสำหรับงานด้านการออกแบบอุตสาหกรรม และการตัดต่อวิดีโอ โดยเฉพาะนอกจากนี้ยังสามารถแสดงผลที่ความละเอียดสูงสุด 8K 7680x 4320 และรองรับการเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง 6 จอพร้อมกันที่ 30 Hz ซึ่งถือว่าตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่แสดงผลขนาดใหญ่ ย่อ บทสรุป แม้ว่า Fenghua No.3 จะยังไม่มีการทดสอบประสิทธิภาพจริงแต่จากข้อมูลที่เปิดเผยถือว่าเป็นก้าวสำคัญในวงการการ์ดจอจีน โดยเฉพาะการอ้างว่ารองรับ CUDA Ray Tracing และมาพร้อมกับ HBM ขนาดมหาศาลสำหรับ AI หากสามารถทำได้จริงการ์ดจอนี้อาจกลายเป็นคู่แข่งที่สำคัญในตลาด GPU ที่ปัจจุบันถูกครองโดย NVIDIA และ AMD คุณคิดว่า Fenghua No.3 จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการการ์ดจอได้จริงหรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการพัฒนานี้ แสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่าง